สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งครับ ในตอนนี้เราก็ได้ สอง ทีมจาก สี่ ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบในรอบ semi-final แล้วนะครับ นั่นก็คือทางทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งล่าสุดเอาชนะทางเนเธอร์แลนด์ไปอย่างสุดมันมากๆ สามต่อสอง เซตนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คืออิตาลีเจอกับโปแลนด์ครับ เป็นทางอิตาลีนะครับผ่านเข้าไปในรอบ semi-final ได้สำเร็จเต็งแชมป์เลยทีเดียวสำหรับอิตาลีครับ เอาชนะโปแลนด์ไป สาม เซตรวดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูโมเมนต์ความน่ารักล่าสุดนะครับ โมเมนต์ความประทับใจของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นครับ ที่ในนัดล่าสุดก็สามารถผ่านเข้าไปในรอบ
สาม
semi-final สี่ ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ โดยการเอาชนะทางเนเธอร์แลนด์ไปอย่างสุดมันมากๆ สามต่อสอง เซตนะครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับ สกอร์นี่ถือว่า โอ้โห โหดมากๆเลยนะครับ คือสูสีมากๆเลยสำหรับคู่นี้ครับ ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆครับ ญี่ปุ่นนี่คือเหนียวมากๆครับ สู้ตายเลยทีเดียว เพราะว่าอย่างปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ครั้งที่แล้วสำหรับชิงแชมป์โลกญี่ปุ่นก็ตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ แต่ว่าในรอบนี้ก็สามารถผ่านทะลุเข้าไปในรอบ สี่ ทีมได้สำเร็จครับ สุดยอดมากๆสำหรับญี่ปุ่นครับ สำหรับโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจก็คือนี่เลยครับ โห เป็นทางเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ น่ารักมาก คือมาเชียร์มาดูทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นถ่ายรูปร่วมกันครับ ก็จะมีทางชิมามุระนะครับ บอลเร็วครับ โคจิมะครับ ตัวเซตสำรองนะครับของ เอ็น อี ซี แล้วก็ตัวเซตสำรองของญี่ปุ่นครับ นี่ก็เป็นยามาดะนะครับ แล้วก็ทางซาโตะครับ โยชิโนะซาโตะ น่าเสียดายที่ไม่มีทางโยกิโกะวาดะอยู่ในเฟรมด้วยนะครับ ถ้างั้นก็จะครบเลยสำหรับทีม เอ็น อี ซี Red Rocket ครับ สุดยอดน่ารักมากๆ เพื่อนญี่ปุ่นนี่คือปลื้มใจแล้วก็ประทับใจมากๆที่พี่เพียวมาดูนะครับ เพียวก่อนหน้านี้ก็มาเชียร์อเมริกาด้วยนะครับ ซึ่งก็เจอกับเพื่อนสาวอเมริกาด้วย ในนัดนี้ก็มาเชียร์ญี่ปุ่นครับ น่ารักมากๆ ก็ยังได้เชียร์ญี่ปุ่นต่อไปนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยผ่านทะลุเข้าไปในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ น่ารักมากๆสำหรับพี่เพียวครับ เป็นที่รักนะครับของเพื่อนสาวญี่ปุ่นนะครับ สำหรับเพียวอัจฉราพรคงยศ ปีนี้ก็ไปเล่นลีกที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าย้ายทีมครับไปอยู่กับทีมอารันมาเร่ครับ ส่วนชิมามุระก็ไปเล่นลีก เอ่อ เกาหลีนะครับ ยามาดะซาโตะ แล้วก็ตัวเซตก็ยังอยู่กับ เอ็น อี ซี ส่วนโคจิมะก็เล่นอยู่อเมริกานะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ น่ารักมากๆสำหรับสาวญี่ปุ่นครับ นี่ก็เป็นเพียวนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ